บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คำที่ สี่ร้อยเอ็ด ถึง สี่ร้อยยี่สิบ บรรทัด บรรยากาศ บรรลัย บรรลุ บริเวณ บวงสรวง บ่อน บังคมลา บั้งไฟ บังอาจ บังเอิญ บัณฑิต บันดาล บากบั่น บาดาล บาท บ้านจัดสรร บาป บ่าย บ่ายคล้อย